สวัสดีค่ะ โอ๊ต ปราโมทย์ลงภาพจับมือใบเฟิร์น ป๊อบลั่นอย่าบอกนะว่า เรือแล่นฉิวเลยจ้า เมื่อพ่อหมีโอ๊ต ปราโมทย์ลงภาพสุดฟินจับมือนางเอกคนดัง ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์ พร้อมแคปชั่นสุดฮาว่า ถ่ายรูปคู่ยังไงให้เหมือนพ่อพาลูกมาเที่ยว จนชาวจิ้นและเพื่อนๆดาหน้ากันเข้ามาแซวใหญ่ รวมทั้งเพื่อนซี้อย่างป๊อบ ปองกูล ที่ร่วมผสมโรงกับเขาด้วย งานนี้เรียกว่ากระแสจิ้นถล่มทลายเลยทีเดียว แถมหากย้อนกลับไปก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเป็นไปได้นะ เพราะเมื่อครั้งที่คู่จิ้นคู่นี้เขาเคยร่วมงานกันใน เอ็ม วี คิดถึงจังมาหาหน่อย สาวใบเฟิร์นก็ออกปากปลื้มหนุ่มโอ๊ต แถมชมไม่ขาดปากซะด้วย ว่าเขาเป็นคนที่ทำให้คนรอบตัวมีความสุข ถึงแม้เขาจะดูเป็นคนหยาบคาย ชอบเล่น จริงๆเขามีมุมทะเล้นอบอุ่นนะ และทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ